สวัสดีพี่น้องป้องปาย พายกระสอบขอบกระด้ง ส่งใส่แหน่บ่ใส่แหน่ จังสี่กับว่าพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับมีโอกาส มาเข้าดาวพี่น้องเข้าดาว
แล้วลืม
อีกสินับถอยหลังอีกข้าวนะครับเนาะพี่น้อง อดใจถ่านะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับคุณห้าจอ
สวัสดีครับ
มาเห็นอย่างนอกครับนี่
อ่า มานั่งหาเบิ่งเขายิงปืนครับ
ถ้าเขายิงปืน
ครับ
ผู้ใดสิยิงปืนอยู่ทางไหนล่ะ
ยังว่าว่านี่แหละครับ อ่าแนมแนมเบิ่งหาเบิ่งเขาเจ้ายิงปืนอยู่ครับ
โอ้
อันผมเคยเห็นคนยิงปืนครับ
โอ้ถามเมื่อกี้เข้าด้วยครับเด้อ
ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณห้าเล็กครับ มาอย่างน้อยครับนี่
มาเข้าดาวครับผม
มาถามว่าเขายิงปืนด้วยกันบอกกับห้าจอ
ว่ากล่าวว่าครับ
แสดงว่ามาเข้าดาวมั้งครับ
ครับมาเข้าดาวครับ
ครับผมถ่ายจะเข้าด้วยครับเด้อ
มามากับสาวเกาหลีครับ
โอ้สายนอสาวเกาหลีเนาะ ขอเบิ่งหน้าตาสาวเกาหลีนะครับ
มาเกาหลี
โอ้เกาหลีตัวนี้
เกาหลียังไม่บอกเล่าสัตว์
ขอโทษที่วันนี้
เรื่องเปล่าอะไรไอ้เด้อ อะไรงาน
บอกลาจากนั้น ชีวิตรำพัน
น้ำฝรั่งเพลงโจทย์ต้องมันเด่น
บ่อยอาจจะบ่อยลา ลา ที่ขอแก้ตัว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่านมเนาะ
เด้อใจ อย่าหักให้ง่ายอีกเด้อ
เอามามามา
หนึ่ง
พี่น้องครับ
สาม
แตกแล้วบ่ว่าแตก
ไปแล้วครับไปแล้วพี่น้องครับ
ตายแล้วตายกู
เป็นไงพี่น้องครับ เข้าดาวห้องนะครับ เข้าดาวครับพี่น้องเข้าดาว
เข้าใจ
Happy New Year ครับพี่น้อง Happy New Year สวัสดีปีใหม่ ขอพระเยซูอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ
ดอกไปเลยดอกไปเลย
โอ้
ต่อดอกไม้เลยมันจะต่อเนี่ยนั่นหลอดจดตอด
เตรียมตัวพี่น้องเตรียมตัวนะครับตอนนี้กำลัง นะครับหลายที่หลายทางนะครับโอ้ กำลังให้ อ่าดอกไม้ไฟขึ้นไป อ่าแตกบนฟ้านะครับ ใน
ต่อ
คืนของการเข้าดาวของพวกเรา มื้อนี้นะครับ สามห้า ห้าวิทห้าจอห้าเล็ก
อุ้ย
กลับมาเข้าดาวกันนะครับเนาะ
สามห้าสามห้าต้องออกออกโดนนะครับออกโดนนะ
ครับ
ต่อเกมต่อต่อเกม
เข้าไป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 จุดจุดจุด
โอ้ยมาฟังเสียงฟักลาบแต่บาด
ปีปีนั้นอยู่หัวหินเนาะเลี้ยงมาใส่
วงอ้อมทีบอ้อมแดนพุ่น
บักที่สามครับพี่น้องเตรียมพร้อม สามสองหนึ่งไป
อ้าวมันคือแตก โอ้ยควายต้องบักกางามบ่
บอกเขามาถ่ายให้แต่เต้นมาแล้วเนี่ย
บักลางามบ่ ข่อยย้านเว้ย
เบิดบาดนี้เนาะ
หัวยัง
พูนบ่
สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องนะครับขอพระเยซูอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับตอนนี้นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเต็มไปด้วยดอกไม้นะครับ
เอามายัดมือไหมเอามายัดมือไหม เอามามายัดมือไหม
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
หาลำโพงขาดลำโพงเกม
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่
ฮ่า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  ฮ่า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 สวัสดีปีใหม่ฮ่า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  ให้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  สวัสดีปีใหม่
เนี่ยนั่นเสียงเสียงขาดไม่อยากจะมาหนึ่ง นั่น
อ่าสวัสดีปีใหม่
ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับฮาจอ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับฮาเล็ก
สวัสดีปีใหม่ครับ
อวยพรพี่น้องเนี่ย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนและร่ำรวย
ครับทุกคน
ในปีใหม่นี้นะครับเนาะทุกคนขอพระเยซูอวยพรครับ
ครับ ขอพระเยซูอวยพรพี่น้อง
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องนะครับสำหรับห้าวิทย์กับให้พี่น้องนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการเงินการท่องหรือว่าการค้าการขายการทำมาหากินขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอพระเยซูอวยพรพี่น้องทุกคนครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ